หาดพัทยา ยามอาทิตย์อัสดง หญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างเงียบๆ ทันใดนั้นก็มีกลุ่มนักเลง5คน ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเธอ ลูกพี่ หุ่นอย่างเด็ดเลยครับ มาคนเดียวด้วย ผู้หญิงแบบนี้ผมถนัดนักล่ะ เอาใจหน่อยเดียวก็ยอมแล้ว เพียงดาว เพียงแค่ก้มหน้าลง โดยไม่พูดอะไร อยากลองซบไหล่พี่ดูไหม เห็นเอวเธอไหม อย่างกับนาฬิกาทราย ในวินาทีนั้นเอง เธอก็เอ่ยปากขึ้น แค่เดินผ่านไปเฉยๆเถอะค่ะ และ 40 วินาทีต่อมา กลุ่มนักเลงทั้งหมดก็ลงไปนอนกองอยู่บนพื้นทราย ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอคือเพียงดาว อดีตเจ้าหน้าที่พิเศษจากหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ เธอยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ คืนนั้นเอง คลิปวิดีโอหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนโซเชียลมีเดีย เจ้าหน้าที่ปริศนาแห่งหาดพัทยา และการแก้แค้นของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพียงดาวกับมินตรา น้องสาวของเธอ ใช้คนละนามสกุลกัน มินตราเป็นน้องสาวบุญธรรม แต่ทั้งสองก็ผูกพันกันยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆ ทั้งคู่เติบโตมา โดยพึ่งพากันและกันตั้งแต่เด็ก และอยู่เคียงข้างกันเสมอมา ปัจจุบัน มินตราทำงานเป็นนักข่าวอิสระ และกำลังเป็นที่จับตามองจากหลายสำนักข่าว จากผลงานการขุดคุ้ยความจริง และความไม่เป็นธรรมในสังคม ส่วนเพียงดาว แม้จะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่พิเศษจากหน่วยข่าวกรอง แต่ตอนนี้เธอก็ได้ลาออกจากราชการและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย วันหนึ่ง เพียงดาวได้รับข่าวว่า มินตราได้หายตัวไปที่พัทยา ตอนแรก เธอคิดว่าคงแค่ติดต่อไม่ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป3วัน ก็ยังไม่มีข่าวคราวใดๆ การที่มินตราไม่ตอบกลับทำให้ความกังวลของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพียงดาวได้รับบันทึกการโทรครั้งสุดท้ายของมินตรามา ในไฟล์เสียงสั้นๆนั้น มีเสียงชายหาดและเสียงเพลงจากคาเฟ่ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ และเสียงทุ้มต่ำของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เธอไม่รู้จักปะปนอยู่เป็นฉากหลัง แม้เสียงนั้นจะฟังดูไม่น่าพอใจและคุ้นหูอย่างประหลาด แต่เธอก็ยังไม่แน่ใจ เพียงดาวไปที่สถานีตำรวจเพื่อตรวจสอบการแจ้งความ แต่ตำรวจกลับมองว่าเป็นแค่คดีคนหายธรรมดา และกำลังจะลดขนาดการสืบสวนลง เมื่อได้ยินคำตอบว่าอาจจะเมาแล้วหลงทาง เพียงดาวก็เม้มปากแน่นโดยไม่พูดอะไร ดวงตาของเธอนิ่งและแข็งกร้าว แต่ภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยความโกรธและความกังวลที่ถูกเก็บกดไว้ ทุกครั้งที่ตำรวจแสดงท่าทีเฉยเมย ราวกับไม่รับรู้ถึงประวัติของเธอ รอยเย่นบนหน้าผากของเพียงดาวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทีละเส้น เพียงดาวเดินทางมาถึงคาเฟ่ใกล้ชายหาดพัทยา ที่ซึ่งมินตราเคยอยู่เป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางสายลมทะเล ที่พัดเส้นผมของเธอให้ปลิวไสว เธอนั่งลงที่มุมหนึ่งของร้าน พร้อมกับเปิดโน้ตบุ๊กและสมาร์ทโฟนของมินตรา ปลายนิ้วของเธอเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ขณะที่ดวงตากวาดมองหน้าจออย่างไม่ลังเล ระหว่างที่ใช้โปรแกรมกู้ข้อมูล เพื่อฟื้นฟูไฟล์ที่ถูกลบไป โฟลเดอร์น่าสงสัยโฟลเดอร์หนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา ชื่อของมันคือ โครงการอรุณรุ่ง เมื่อเปิดไฟล์ดูก็พบเอกสารที่ถูกบีบอัด ไฟล์รูปภาพ และวิดีโอที่เข้ารหัสลับไว้อีกหนึ่งไฟล์ เอกสารบางส่วนมีตราครุฑของทางราชการประทับอยู่ ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจเป็นเอกสารที่หมุนเวียนกันภายในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง เนื้อหาในนั้นรวมถึงบันทึกเกี่ยวกับการทดลองทางจิตวิทยา การบิดเบือนข้อมูล และเทคนิคการสอดส่องและควบคุมบุคคลเป้าหมาย เพียงดาวถอนหายใจเย็นเยียบ ขณะจ้องมองหน้าจอ เธอแน่ใจแล้วว่า มินตราไม่ได้เข้าไปพัวพันกับคดีธรรมดา มินตราได้ข้อมูลนี้มา และมีใครบางคนกำลังตามล่าเธอเพื่อหยุดยั้งเรื่องนี้ มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง และตัวตนที่แท้จริงของมันยังคงถูกซ่อนอยู่ในเงามืด เพียงดาวเริ่มปลุกสัญชาตญาณในอดีตของเธอกลับคืนมา ม่านตาของเธอหดเล็กลงอย่างเงียบงัน และไหล่ของเธอก็ผายออกอย่างนุ่มนวล มันคือช่วงเวลาที่สัญชาตญาณของอดีตเจ้าหน้าที่ ที่หลับไหลมานานกำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ขณะนึกถึงร่องรอยสุดท้ายที่มินตราทิ้งไว้ เธอกระซิบกับตัวเองเบาๆ พี่จะไปเดี๋ยวนี้ มินตราพี่จะไม่มีวันทิ้งให้เธออยู่คนเดียว เด็ดขาด ตอนนี้เธอไม่ใช่แค่พี่สาวธรรมดาอีกต่อไป มันคือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ซึ่งเกษียณตัวเองอย่างเงียบๆกลับมารับภารกิจอีกครั้ง และความจริงที่เธอกำลังจะเผชิญหน้า มันคือเงามืดที่มีน้ำหนักมากกว่าแค่การหายตัวไปธรรมดา ชายหาดพัทยา ยามสนธยา แสงสุดท้ายของวันกำลังย้อมท้องทะเลให้เป็นสีแดงฉาน เพียงดาวนั่งอยู่บนระเบียงของคาเฟ่เล็กๆริมหาด ในมือของเธอคือสมาร์ทโฟนและโน้ตบุ๊กที่มินตราทิ้งไว้ แม้แววตาของเธอจะส่งบทนิ่ง แต่ภายในนั้นกลับมีความมุ่งมั่นอันเยือกเย็นไหลเวียนอยู่ ในนี้มีอะไรกันแน่ ทำไมถึงทิ้งของพวกนี้ไว้ ขณะที่เปิดโน้ตบุ๊กและวิเคราะห์ประวัติการเข้าชมเว็บ และไฟล์ที่บันทึกไว้ของมินตา เธอก็มักจะเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆเป็นครั้งคราว เพื่อดูว่ามีใครกำลังจับตามองมินตาอยู่หรือไม่ หรือการจับตามองนั้นยังไม่สิ้นสุดลง และแล้วในตอนนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆ พร้อมกับชายห้าคน ก็เดินเข้ามาที่ระเบียงที่เพียงดาวนั่งอยู่ แว่นตาดำรอย ซักบนแขนสร้อยคอโซ่ที่แวววาวเกินความจำเป็น พวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันเสียงดังอย่างไม่เข้ากับบรรยากาศ ก่อนจะมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเพียงดาว นี่น้องสาว มาเที่ยวคนเดียวหรอ ขาสวยไม่เบาเลยนะ แค่ยิ้มให้ทีเดียวก็ยอมตามมาแล้ว เพียงดาวไม่ได้เงยหน้าขึ้น แต่แววตาของเธอก็สั่นไหวอย่างคุกคาม ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างข้างในขาดสะบั้นลง หัวใจของเธอถูกบีบรัดชั่วครู่ ก่อนจะเย็นเยียบลงอย่างรวดเร็ว แค่เดินผ่านไปเฉยๆเถอะค่ะ ตอนนี้น้ำเสียงของเธอต่ำและหนักแน่น แต่พวกผู้ชายกลับหัวเราะออกมา อะไรกัน เล่นตัวเหรอ อย่าเลยน่า พี่สาวมาสนุกกับพวกเราดีกว่า เดี๋ยวพี่จะดูแลอย่างดีเลย ไปกับพวกเราเถอะที่เด็ดๆมีเยอะแยะ อยากลองซบไหล่พี่ดูไหม ทันทีที่ชายคนหนึ่งยื่นมือออกมา ทรายก็ฟุ้งกระจายขึ้น ปลายเท้าของเธอกระทบพื้น ก่อนจะแตะทรายเข้าใส่ตาของชายคนนั้นอย่างรวดเร็ว อะไรวะ ใหญ่บ้านี่ เหตุการณ์หลังจากนั้นเกิดขึ้นในชั่วพริบตา เธอใช้แขนขวา บิดแขนของชายคนที่สองที่เข้ามาใกล้ และใช้มือซ้าย แทงเข้าที่หลังเข่าจนเข้าล้มลง คนที่สามพุ่งเข้ามา แต่เพียงดาวก็ย่อตัวลงต่ำ แต่เข้าที่หัวเข้า แล้วจับคอทุ่มลงกับพื้น แทบจะไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้น มีเพียงเสียงร้องสั้นๆ เสียงทรายที่กระจาย และเสียงสูดลมหายใจของผู้ชมเท่านั้น ชายสองคนที่เหลือชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะวิ่งหนีไปทางทะเล เพียงดาวตามไป อย่างเงียบเชียบ ราวกับเงา น้ำทะเลสูงขึ้นมาถึงระดับหัวเข่า และภายใต้แสงสีแดงของอาทิตย์อัสดง เงาของพวกเขาก็ดูเลือนราง เธอแหวกว่ายคลื่นเข้าไป กดคนทั้งสองให้นั่งลงในทะเล และมือที่เคยตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ ก็ค่อยๆหยุดนิ่งลงทีละคน ใช้เวลาไม่ถึง 40 วินาที นักท่องเที่ยวบนชายหาดต่างหยิบโทรศัพท์ มือถือขึ้นมาถ่ายการเคลื่อนไหวของเธอ บางคนกระซิบว่า เฮ้ย อะไรวะนั่นคนหรือเปล่า และบางคนก็ถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจ นี่เขาถ่ายหนังกันอยู่เหรอ คืนนั้นเอง บนโซเชียลมีเดียก็มีวิดีโอหนึ่งถูกโพสต์ขึ้นมา พร้อมกับชื่อเรื่องว่า เจ้าหน้าที่ปริศนา แห่งหาดพัทยา เพียงดาวกลับมานั่งที่ระเบียง หน้าโน้ตบุ๊กอีกครั้ง ลมหายใจของเธอไม่สม่ำเสมอ และมีเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผาก แต่แววตาของเธอยังคงแน่วแน่ไม่สั่นไหว เธอมองเข้าไปในโทรศัพท์ของมินตราอีกครั้ง และพึมพำกับตัวเอง เธอรู้เรื่องนี้ แต่ก็ยังคิดจะรับมือคนเดียวงั้นเหรอ ตอนนั้นเอง ไฟล์ที่กู้คืนมาได้ไฟล์หนึ่ง ก็เข้ามาในสายตาของเธอ โครงการอรุณรุ่ง รายงานภายใน ฉบับร่างที่3ในวินาทีนั้น ความรู้สึกเย็นเยียบก็แล่นผ่านสันหลังของเธอ นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ธรรมดา มีบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นกำลังคืบคลานเข้ามาหามินตราและตัวเธอ เพียงดาวผลักประตูกระจกของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาเข้าไป ข้างในเงียบสงบ และแสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ส่องลงมาอย่างเยือกเย็น เธอได้พบกับร้อยเวรเจ้าของคดีของมินตรา ถามคำถามง่ายๆ ไม่กี่ข้อ และได้รับไฟล์วิดีโอจากกล้องวงจรปิดกับบันทึกของกลางมา ระหว่างทางกลับ เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างอึดอัด บีบรัดอยู่ข้างในออก มินตรา เธอไปยุ่งกับเรื่องอะไรกันแน่ เมื่อกลับมาถึงคาเฟ่ เพียงดาวก็เปิดโน้ตบุ๊กอีกครั้ง ในโฟลเดอร์ที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไป ในไฟล์ Explorer ไฟล์ที่กู้คืนมาได้ไฟล์หนึ่ง ก็ปรากฏให้เห็น โครงการอรุณรุ่ง บันทึกการทดลอง ฉบับปกปิด ทันทีที่เปิดไฟล์ กระแสไฟฟ้าเย็นเยียบก็แล่นผ่านสันหลังของเธอ ในเอกสารเขียนไว้อย่างชัดเจน โครงการอรุณรุ่ง คือการทดลองควบคุมจิตใจ ที่ออกแบบโดยอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบรัฐบาล และหน่วยข่าวกรอง และผู้เข้ารับการทดลอง คือผู้ลี้ภัยทางการเมือง และพลเรือนทั่วไป มีการระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนความทรงจำตามเงื่อนไขที่กำหนด การชักจูงพฤติกรรม และแม้กระทั่งวิธีการนำเสนอข่าวของสื่อ มือของเธอสั่นเทา นี่ไม่ใช่แค่การทำข่าวธรรมดา มินตรากำลังเผชิญหน้ากับแผนการสมคบคิดครั้งยิ่งใหญ่ และใจกลางของเรื่องทั้งหมดมีชื่อของอิทธิพล ปรากฏขึ้นซ้ำๆ นายหน้าข้อมูลข่าวสาร อดีตเจ้าหน้าที่ และผู้จัดจำหน่ายข้อมูลในตลาดมืด แต่ตอนนี้เขากำลังร่วมมือกับใครอีกคนหนึ่ง เกรียงไกร ทันทีที่เห็นชื่อนั้น เธอรู้สึกเหมือนต้นคอของเธอแข็งทื่อไปหมด เขาคือเจ้าพ่อสื่อ ผู้เป็นเจ้าของสำนักข่าวจำนวนมาก เบื้องหน้าเขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักธุรกิจใจบุญที่คืนกำไรสู่สังคม แต่เบื้องหลังเขาคือผู้วางแผนควบคุม ย้ออกบิดเบือนความคิดเห็นของประชาชน และใช้ข้อมูลข่าวสารเป็นอาวุธ เพียงดาวลุกขึ้นยืนพรวดพราด สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้คือคนเพียงคนเดียว ที่สามารถดึงข้อมูลทุกอย่าง ไม่ว่าจะซ่อนอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ออกมาได้ เมทัศเธอหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา และค้นหารายชื่อติดต่อ หน้าต่างแชทเก่าๆ นิ้วของเธอชะงักไปครู่หนึ่งที่ชื่อของเขา ซึ่งไม่ได้ติดต่อกันมาหลายปี แต่ในที่สุด เธอก็ส่งข้อความไป เมทัส นี่ฉันเองนะ ด่วนมาก ตอนนี้ติดต่อได้ไหม ข้อความตอบกลับมาในเวลาไม่ถึง 30 วินาที เบอร์นี้ยังใช้อยู่อีกเหรอ มีเรื่องอะไรล่ะ เพียงดาว อยากเห็นหน้าสักหน่อย เมื่อเริ่มวิดีโอคอล ใบหน้าที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ผมเผ้ายุ่งเหยิง และมีรอยคล้ำใต้ตาอย่างเห็นได้ชัด แต่แววตาขี้เล่นของเขายังคงเหมือนเดิม ว้าว เธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย นึกว่าขาดการติดต่อไปแล้วซะอีก ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะ เมทัศน์เคยได้ยินเรื่องโครงการอรุณรุ่งไหม คำพูดนั้นทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของเมทัศน์หายไปทันที เธอเอาเรื่องนั้นมาพูดจริงๆเหรอ ไปเห็นไฟล์นั่นมาจากไหน มินตาเหมือนว่าเธอจะส่งต่อมาให้ฉันก่อนที่จะหายตัวไป ในนั้นมีชื่อของอิทธิพลอยู่ด้วย ตอนนี้เขากำลังพัวพันกับเกรียงไกร เมทัสเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ ถ้างั้นตอนนี้เธอก็ไม่มีทางถอนตัวได้แล้วล่ะ เพียงดาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ ขณะจ้องมองหน้าจอ แววตาของเธอคมกริบ ไม่คิดจะถอนตัวอยู่แล้ว จะทำลายมันให้สิ้นซาก และนายต้องช่วยฉันเริ่มต้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น แมทัสก็พยักหน้าอย่างเฉยเมย ได้เลย อีธานงั้นส่งข้อมูลทั้งหมดที่เธอมีมาให้ฉันก่อน การวิเคราะห์ฉันจะจัดการเอง แต่มีข้อแม้ว่า อย่าหายไปอีกนะ อย่าแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวเหมือนเมื่อก่อน เพียงดาวไม่ได้ตอบอะไร แต่เธอกลับจ้องมองแววตาของตัวเองที่สะท้อนอยู่บนหน้าจอ ในนั้นไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่ มีเพียงความตั้งใจอันเยือกเย็นเท่านั้น เธอแชร์ไฟล์ในโน้ตบุ๊กให้กับเมทัศน์และในขณะเดียวกันก็เริ่มเตรียมอุปกรณ์ของตัวเอง แม้ปลายนิ้วจะสั่นเล็กน้อย แต่จิตใจของเธอก็กำลังแข็งแกร่งขึ้น การต่อสู้ครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น หลังจากร่วมมือกับเมทัสแล้ว เพียงดาวก็มุ่งหน้าไปยังชานเมืองพัทยาทันที ยิ่งห่างจากทะเลมากเท่าไหร่ ทิวทัศน์ก็ยิ่งดูรกร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว และเบื้องหลังประตูเหล็กขนาดใหญ่ อาคารที่ไม่ปรากฏชื่อ และเสาอากาศจำนวนมากก็เผยโฉมออกมา นั่นคือฟาร์มข้อมูล เมทัศน์ที่จับพวงมาลัยอย่างเงียบๆ พยักหน้า ฉันใช้โดรนสำรวจดู2-3 ครั้งแล้ว การรักษาความปลอดภัยภายนอกดูหละหลวม แต่เครือข่ายภายในกลับถูกซ่อนไว้อย่างแน่นหนา เหมือนกับว่ามีใครบางคนจงใจ อยากให้ถูกค้นพบ เพียงดาวมองออกไปนอกหน้าต่าง และสูดหายใจเข้าสั้นๆ ใบหน้าของเธอที่สะท้อนอยู่บนกระจกดูแปลกตาไป นับตั้งแต่วันนั้นคำถามก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ทำไมกันแน่ และใครกัน ที่ส่งไฟล์แบบนั้นให้มินตรา และทำไมอิทธิพลถึงก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นมา เมทัศน์จอดรถ และหยิบอุปกรณ์ออกมาอย่างระมัดระวัง บนหน้าจอโน้ตบุ๊กปรากฏโค้ดที่ซับซ้อนราวกับหนาม และเขาใช้นิ้วชี้ไปที่โค้ดสองสามบรรทัด ล็อกการเชื่อมต่อนี้ดูคุ้นๆไหม เพียงดาวหรี่ตาลงและตรวจสอบ หมายเลข IP บางส่วนดูคุ้นตา มันเป็น subnet ที่เธอเคยเห็นบ่อยๆ ในเครือข่ายความปลอดภัยภายใน สมัยที่ยังทำงานอยู่ในหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ เป็นการเชื่อมต่อจากภายในทำเนียบรัฐบาล นี่หมายความว่ามีคนในอยู่ด้วย น้ำเสียงของเธอค่อยๆ ต่ำลง และปลายนิ้วก็เย็นเฉียบ ในวินาทีนั้น หัวใจของเธอก็ห่อเหี่ยวลง ความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ภาพของเพื่อนร่วมงานบางคนที่จัดการประชุมน่าสงสัยซ้ำๆ ก่อนที่เธอจะลาออก แววตาที่หลบเลี่ยงคำถาม บรรยากาศที่เหมือนกับกำลังซ่อนบางอย่างไว้ หนึ่งในนั้นคือ จิรายุ ผู้บังคับบัญชาของเธอ และคนที่เธอเคยไว้วางใจที่สุด เป็นเหมือนครูที่สอนทุกอย่างให้กับเธอ และล่าสุด ก็มีข้อมูลว่าเขาได้ทำธุรกรรมทางการเงินกับอิทธิพล มีบางอย่างขาดสะบั้นลงกลางออก และเส้นที่ขาดนั้นก็เจ็บปวดเกินกว่าจะต่อกลับคืนได้ เป็นคนที่ฉันรู้จัก อย่างน้อยก็เคยเป็น ดูเหมือนว่าสิ่งที่เราพยายามปกป้อง มันพังทลายลงหมดแล้ว เมทัสมองแววตาของเพียงดาวนิ่งๆ ก่อนจะปิดโน้ตบุ๊กและพูดขึ้น ดังนั้นเราต้องการคนเป่านกหวีด ต้องมีใครสักคนจากข้างใน ที่จะเปิดโปงความจริงนี้ออกมา ไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้เด็ดขาด เมื่อได้ยินเช่นนั้น เพียงดาวก็พยักหน้าช้าๆ แต่เธอก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เครือข่ายข้อมูลของอิทธิพลนั้น แทบจะเทียบเท่ากับสัตว์ประหลาด ถึงกับมีข่าวลือว่า ใครก็ตามที่แค่เอ่ยปากพูดถึงเรื่องนี้ ก็จะหายตัวไปในคืนนั้นทันที เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ความคิดที่ว่าความลับยังคงถูกซุกซ่อนอยู่ภายในตึกสูงระฟ้าที่อยู่ไกลออกไปทำให้เธอหายใจติดขัด ทำเนียบรัฐบาลที่นั่นเคยเป็นจุดเริ่มต้นของเธอ แต่ตอนนี้บางทีมันอาจจะกลายเป็นสถานที่ที่เงามืดทอดตัว ลงมาอย่างหนาทึบที่สุด ความจริงที่ว่าใบหน้าที่เคยร่วมหัวเราะกันเพื่อชาติ บัดนี้กลับซ่อนตัวอยู่ภายใต้แผนการสมคบคิดอันยิ่งใหญ่ทำให้หัวใจของเธอบีบรัด เธอกัดฟันและพึมพำถ้างั้นก็เริ่มกันเลย ต้องหาช่องโหว่จากข้างในก่อน เมทัสพยักหน้าอย่างหนักแน่นและตอบกลับ ฉันก็พร้อมแล้ว คราวนี้เราไปด้วยกัน เพียงดาวหลับตาลง และสูดหายใจเข้าสั้นๆ ในนั้นมีความโกรธ ความเศร้า และความตั้งใจที่ไม่เปลี่ยนแปลงปะปนกันอยู่ ตอนนี้ศัตรูไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกอีกต่อไป การต่อสู้ที่ลึก ซึ้ง และซับซ้อนกว่ากำลังรออยู่ และเธอพร้อมแล้วที่จะเดินเข้าไปในความมืดนั้นด้วยตัวเอง มินตราอาจจะถูกขังอยู่ที่นั่นก็ได้ ด้วยความหวังเล็กๆ เธอจึงพุ่งทะยานเข้าไปในความมืด สุดปลายท่าเรือแหลมฉบัง เมื่อผ่านประตูเหล็กเก่าๆ เข้าไป โกดังร้างขนาดใหญ่ ก็เผยโฉมออกมาในความมืด เพียงดาวดึงฮู้ดงมาปิดหน้า และก้าวเดินไปอย่างเงียบเชียบ หัวใจของเธอเต้นเร็วกว่าปกติเล็กน้อย และฝ่ามือก็ชื้นไปด้วยเหงื่อเย็น ข้างในมีคนรวมตัวกันอยู่แล้วหลายสิบคน กลุ่มนักเลงที่เจอที่ชายหาด ก็เป็นองค์กรเดียวกัน ทุกคนสวมชุดสีดำ ใบหน้าไร้ความรู้สึก แววตาตึงเครียด ชายคนหนึ่งเดินแหวกวงล้อมของพวกเขาออกมา อีกเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว เตรียมตัวกันให้พร้อม น้ำเสียงของเขาต่ำ แต่เด็ดขาด ในวินาทีนั้น ประตูหลังก็มีเสียงดังเล็กน้อยพร้อมกับควันลอยออกมา และลูกน้องบางคนก็หันไปมองด้วยความตกใจ มันคือระเบิดควันที่เพียงดาวโยนเข้าไป อาศัยจังหวะที่ควันฟุ้งกระจาย เธอจึงแทรกตัวเข้าไปข้างใน ใครวะ เสียงตะโกนดังขึ้นช้าไปก้าวหนึ่ง และมีคนสองสามคนวิ่งเข้ามาหาเธอ แต่เพียงดาวไม่ได้หลบ เธอกลับเดินเข้าไปในหมู่พวกเขา และพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นและชัดเจน คนครึ่งหนึ่งที่อยู่ที่นี่ คงถูกหลอกใช้ในแบบเดียวกับฉันเหมือนกัน จะยอมถูกหลอกไปถึงเมื่อไหร่กัน คำพูดนั้นทำให้บางคนชะงัก บางคนกำหมัดแน่น และบางคนก็หลบสายตา อิทธิพลไม่ได้ทำเพื่อพวกคุณ เขาเห็นพวกคุณเป็นแค่ตัวเลขเท่านั้น ระหว่างนั้น อิทธิพลก็ก้าวออกมาข้างหน้า แม้ว่ามุมปากของเขาจะยกขึ้นเล็กน้อย แต่แววตากลับเย็นเยียบ เธอเกิดมาจากระบบของเรา และยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมัน เพียงดาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ น้ำเสียงของเธอเด็ดขาดและแววตาไม่สั่นไหว ฉันไม่ได้อยู่ในกรอบนั้นอีกต่อไปแล้ว ฉันก็เคยเป็นหนึ่งในเหยื่อของแก แต่ตอนนี้แกเป็นแค่เป้าหมายที่ต้องกำจัดทิ้ง พร้อมกันนั้น การต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น เธอไม่ได้ใช้ปืน แต่กลับย่อตัวลงต่ำ และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว โจมตีจุดอ่อนของลูกน้อง เธอซ่อนเสียงฝีเท้า และใช้ความมืดเป็นประโยชน์ จัดการพวกเขาไปทีละคน คนหนึ่งเหวี่ยงท่อเหล็กมา เธอจึงจับแขนนั้นไว้ แล้วบิดตัวทุ่มลงกับพื้น อีกคนเข้ามาจากด้านหลัง แต่เพียงดาวก็จับโซ่ที่ห้อยลงมาจากเพดาน แล้วพันเข้าที่ขาของเขาทันที ระหว่างการต่อสู้ เธอก็ตะโกนต่อไป หยุดเถอะค่ะ ถ้าถอยตอนนี้ยังมีโอกาสรอดนะ บางคนเริ่มลังเล และความสับสนก็แพร่กระจายออกไป อาศัยจังหวะนั้น หน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจที่เมทัสติดต่อไว้ ก็บุกเข้ามา อย่าขยับ ยกมือขึ้น ลูกน้องถูกล้อมในชั่วพริบตา และบางคนพยายามจะหนี แต่ทางออกก็ถูกปิดไว้หมดแล้ว และสุดท้าย อิทธิพลกับเพียงดาว ก็เผชิญหน้ากันเพียงลำพัง เธอไม่มีทางชนะฉันได้ เธอยังคงเป็นสัตว์ประหลาดที่ระบบนั้นสร้างขึ้นมา ใช่ค่ะ ฉันถึงได้รู้ดีกว่าใคร ว่าคนอย่างคุณต้องมีใครสักคนมาจัดการ อิทธิพลปล่อยหมัดออกมาก่อน เธอจึงหลบอย่างรวดเร็ว แล้วจับแขนเขาบิด เธอหย่อตัวลงทำให้เขาเสียหลัก และอิทธิพลก็ล้มลงกับพื้นทันที เสียงหายใจดังขึ้นอย่างหอบเหนื่อย และรอบข้างก็ถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ในวินาทีนั้น ประตูโกดังข้างๆก็เปิดออก และมินตราก็เดินออกมาภายใต้การคุ้มกันของตำรวจ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความเหนื่อยล้า แต่ดวงตาของเธอยังคงมีชีวิตชีวาอย่างชัดเจน มินตรา ทุกอย่างจบแล้ว แต่เสียงโห่ร้องยินดีก็อยู่ได้ไม่นาน เพียงดาวถอยออกมาจากกลุ่มคนอย่างเงียบๆ บนท่าเรือที่ลมพัดผ่านนอกโกดังร้าง เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำเนียบรัฐบาล อำนาจ ระบบของรัฐ เธอเคยต่อสู้เพื่อสิ่งเหล่านี้ แต่เธอก็นึกขึ้นได้ว่า ตัวเธอเองก็เพิกเฉยต่ออะไรไปมากมายแค่ไหนในระหว่างนั้น สุดท้ายแล้ว ฉันเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมันงั้นเหรอ หัวใจของเธอบีบรัด ไม่มีความสุข ไม่มีความรู้สึกของชัยชนะ มีเพียงความเสียใจและความเศร้าอย่างสุดซึ่งเท่านั้นที่หลงเหลืออยู่ เธอกระซิบเบาๆ นี่คือจุดจบจริงๆเหรอ คำพูดนั้นหายไปในความมืดของรุ่งสาง แต่ทันใดนั้น วิทยุสื่อสารก็ดังขึ้น เสียงของเมทัศน์ เพียงดาว ฉันได้สายข่าวภายในทำเนียบรัฐบาลมาทั้งหมดแล้ว เอกสารข่าวที่น้องสาวเธอเตรียมไว้มีประโยชน์มากเลย แล้วก็ต้องขอบคุณคนเป่านกหวีดด้วยทำให้ตอนนี้จับกุมผู้เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดแล้ว ทั้งสายนักการเมืองและทหาร จบสิ้นแล้วจริงๆ แม้จะได้ยินเช่นนั้น เพียงดาวก็ยังคงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อย และมีน้ำตาคลออยู่ที่ขอบตา และมินตราก็เดินเข้ามาหาเธอ อย่างเงียบๆและจับมือเธอไว้ มือที่อบอุ่น พี่ดาวขอบคุณนะ จริงๆนะ ถึงตอนนั้นเพียงดาวจึงยิ้มออกมาได้ รอยยิ้มเล็กๆ แต่ชัดเจน มินตราพี่ดีใจจริงๆ ที่เธอปลอดภัย ไม่รู้เลยว่า พี่เป็นห่วงแค่ไหน คราวหน้าเราต้องทำด้วยกันนะ หลังจากวันนั้น ข่าวต่างๆ ก็หลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง การล่มสลายขององค์กรทุจริตขนาดใหญ่ การจับกุมข้าราชการระดับสูงและนักธุรกิจ และความกล้าหาญของคนเป่างูหวีด ประชาชนต่างรู้สึกตกใจและโล่งใจไปพร้อมๆกัน เพียงดาวจากไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีใครรู้จักชื่อ แต่การกระทำของเธอจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนไปอีกนาน แสงอาทิตย์แรกที่สาดส่องขึ้นเหนือท้องทะเล เงาของเธอบนท่าเรือทอดยาวออกไป บัดนี้ความมืดได้ผ่านพ้นไปแล้ว ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับเรื่องราวนี้ จนถึงตอนนี้ หากท่านชื่นชอบ โปรดกดติดตาม กดไลค์ และตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วยนะครับ การสนับสนุนและกำลังใจของทุกท่าน คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างสรรค์เรื่องราวต่อไป ขอบคุณครับ